ถึงแจ้งมาทางอบตเหรอ
ทางเทศบาลตำบลจอหอครับ
อืม
เขามีหนังสือส่งมาอายุของแม่ครับ
รับมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีไหนครับ อืม
นานนะ เป็นสิบปีแล้วครับ อันนี้เป็นหมายศาล รับมาตั้งแต่ ตุลา เอ่อก็เลยขอขอขอจบกันที่ศาลแล้วกันครับ
หน่อย
อันนี้อันอันนี้เริ่มต้นครับ
ค้างไว้ก่อนนะ
นี่เริ่มต้น
นะ
แล้วหลอดไปไหนล่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปีหกสาม เดือนพฤศจิกาปีหกสาม อ่าหมื่นแปดแล้วทีนี้ก็ผ่อนจ่ายเดือนละพันกว่าบาทพันกว่าบาทห้าปีอ่ะ
อีกห้าปี
อ่าแล้วมีดอกด้วย พบนายกเทศมนตรีคือ
อืม
นายกเสรีชัยกิติ แล้วผมก็เข้าไปคุยแต่ท่านนายกบอกว่า เอ่อก็เลยขอขอขอจบกันที่ศาลแล้วกันครับ สิบปีอ่ะ
ตอน อืม
ครับ
ตอนนั้นเขาแจ้งมายังไงครับเขาแจ้งมาทางไหน
เอ่อแจ้งเป็นหนังสือมาให้เข้าไปเข้าไปรับทราบให้เรื่องไปรับทราบเรื่องเอาเงินเบี้ยคนพิการคือเอ้ยเบี้ยคนชราคืน ที่เทศบาล ผมก็เข้าไป
อืม
ครับเขาก็บอกให้จ่าย ว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แม่ไม่ได้สิทธิ์นะแล้วก็ให้เซ็นรับทราบ
อืม
อ่าแต่เขาไม่ได้ส่งหนังสือชี้แจงมาตั้งแต่แรกว่าแม่ไม่ได้สิทธิ์เพราะอะไร
อืม
ครับ
แล้วที่เราไปคุยนี่แม่เราไม่มีสิทธิ์เพราะอะไรครับ
ก็แม่ได้บำนาญพิเศษ จาก พ่อครับ ครับก็คือพ่อเสียชีวิตในหน้าที่
อืม
แม่ก็ได้รับบำนาญจากพ่อมาตลอด ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นตลอดระยะเวลาสิบปีที่เขาจ่ายเบี้ยสูงอายุมามีใครเคยทักท้วงอะไรไหม
ไม่ไม่มีเลยครับเพราะว่าแม่ผมก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้พวกป้าที่อยู่ใน ในเขตจอหอหมู่สามหมู่สี่ก็ทั้งหมดห้าคนก็ได้รับเหมือนกันหมดเลย ครับ
อืม
บางคนสิบเอ็ดปีบางคนสิบสองปีเพราะเป็นพี่แม่
โดนโดนเรียกคืนหมดเลย
โดนเรียกคืนหมดเลยป้าบางคนแสนหนึ่งแสนสองนะครับ ใช่
แล้วจากนี้ไปเราจะทำยังไงครับ
ก็ ที่ผมเข้าไปคุยกับนายกเทศมนตรี จอหอผมขอไปจบที่ศาล ครับเพราะว่าผมอยากรู้ว่าหนึ่ง ในเมื่อ เราไม่ได้รู้เลยว่าคุณไม่จ่าย ให้ผู้ที่มีบำนาญทั้งสามประเภทเนี่ย นะครับไม่มีหนังสือแจ้งมาเลยว่าไม่ได้ หรือไม่มีสิทธิ์ แต่พอเวลาจะทวงเงินคืนส่งหนังสือมาให้ได้ว่ามีว่าคุณไม่มีสิทธิ์ อ่าแต่ตอนได้รับสิทธิ์ไม่ได้รับสิทธิ์ตอนแรกทำไมไม่ระงับตั้งแต่แรก มันยังไม่ต้องบานปลายถึงณปัจจุบันนี้ นะครับเพราะว่าแต่ละคนน่ะไม่มีคนแข็งแรงสักคนน่ะ นะครับนี่แม่ก็พิการขานะครับนี่นี่ก็ใช้งานขาขาขวาใช้งานไม่ได้ ก็ใช้ไม้สี่เท้าเนี่ย ก็ได้ได้บำนาญจากพ่อก็จริงนะครับแต่ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแกก็ต้องดูแลตัวแกเองเพราะผมก็ลูกคนเดียวด้วย นะครับ
แล้วแล้วเหตุผลที่เราต้องไปจบที่ศาลนี่เพราะว่า เรา
คือคือศาลยังไก่เกลี่ยได้ยังยังมีคนเป็นกลางให้ผมอะนะครับ
อืม
คือไปที่เทศบาลคือนายกเทศมนตรีเป็นกลางได้แต่ไม่ชัดเจนเท่าไปศาลในความคิดเปิ้ลนะ
อืม
นะครับ อย่างมากไปศาลผมยังยังมีศาลเป็นเป็นคนกลาง นะครับช่วยพูดคุยอย่างมากเรามี ส่งเดือนละพันเดือนละสองพันอะไรก็ว่ากันไปเพราะเราไม่ได้ว่าเราไม่มีภาระ นะครับอยู่ดีมาโผล่เป็นหนี้เลยเจ็ดหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย นี่นอนไม่หลับเลย นะครับนอนไม่หลับเลยยังไงยังไงก็นอนไม่หลับครับคนแก่ ผมถึงบอกไงว่า ตอนแม่รับสิทธิ์ทำไมไม่ส่งหนังสือมาลูกเต้าให้ได้อ่านให้พ่อแม่เขาเข้าใจว่าไม่ได้เพราะอะไร อันนี้ไปทีไรก็ได้รับเรื่อยได้รับตลอดทุกปีอ่ะทุกเดือนอ่ะแต่พอมา พอมาบอกว่าจะเรียกเงินเก็บคืนมีหนังสือส่งมาแจ้งให้สองสามฉบับ อย่างเงี้ยคือมันไม่ถูกไง นะครับพอไปปุ๊บบอกว่าพอผมไปเทศบาล บอกว่าเขาติดป้ายประกาศไปแล้วตรงบอกประชาสัมพันธ์ผมถามหน่อยครับใครจะเข้าไปอ่าน